เรื่องราวที่ผมจะได้เล่าในค่ำคืนนี้มันเป็นประสบการณ์เจอผีของผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่เขาได้มีโอกาสเจอมากับตัวเอง ในค่ำคืนที่ได้ไปลองของอยู่ในป่าช้าแห่งหนึ่ง ก็เลยได้เป็นที่มาของเรื่องที่ผมจะได้เล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้ครับ มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามรับฟังไปพร้อมกันได้เลยครับ คุณปองได้บอกนะครับว่าบ้านของเขานั้นอยู่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานตอนบน ที่ค่อนข้างจะแห้งแล้ง ทำนาได้ปีละครั้งก็เท่านั้น แล้วที่บ้านของเขานั้นไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ก็ไม่ได้อดอยากปากแห้งขนาดนั้นพอมีกินมีใช้ครับ คุณปองเองนั้นมีพี่น้อง3คน มีพี่สาว1กับน้องสาวอีก1คือพูดง่ายๆนะครับว่าคุณปองนั้นเขาเป็นลูกคนกลาง แถมยังเป็นลูกชายคนเดียวอีกต่างหาก ซึ่งคุณปองได้บอกกับผมนะครับว่าเขานั้นเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องผีๆสางๆ ไสยศาสตร์มนต์ดำคาถาต่างๆเป็นอย่างมากเลยแหละครับ เขาอยากจะเรียนคาถาอาคมเหมือนกัน เพียงแต่ว่าไม่มีใครบอกใครสอนก็เท่านั้นเอง ด้วยความที่เขานั้นเป็นวัยรุ่นเลือดร้อน มันก็เลยมีความอยากรู้อยากเห็นมากมายเสียเหลือเกิน อยากจะลองเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์ในโลกนี้ มันท้าทายดี เพียงแต่ไม่มีโอกาสได้เจอได้เห็นสักครั้งก็เท่านั้นครับ แม่ของคุณป๋องก็เคยบอกนะว่าอย่าเพ้อเจ้อให้มันมากนัก เอาเวลาไปเรียนหนังสือหนังหาให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนดีกว่า พ่อแม่จะได้สบายมีสวัสดิการของรัฐให้ด้วย คุณป๋องก็เลยจำเป็นต้องเรียนหนังสือตามที่พ่อแม่ได้บอก เพียงแต่ก็ฝืนกัดฟันเล่าเรียนจนจบม.6 ได้ก็เท่านั้นครับ ก็เลยได้ตัดสินใจบอกพ่อกับแม่ว่าออกไปหาทำงานดีกว่า ผมไม่อยากเรียนมันแล้ว ผมไม่มีวาสนาที่จะเรียนหนังสือต่อไป พ่อแม่ก็เลยไม่ได้ว่าอะไรคุณป๋องก็เลยได้เรียนแค่จบชั้นม.6 ก็เท่านั้นครับ ก็เลยได้ออกไปหาทำงาน อยู่ที่กรุงเทพกรุงไทยนู่นเลย ทีนี้พี่สาวคนเดียวของคุณป๋อง ก็เลยได้เจอกับหนุ่มรู้ใจคนหนึ่งครับ ซึ่งก็เป็นคนไทยเชื้อสายเขมร ตกลงจะแต่งงานอยู่กินกันไป ซึ่งเขานั้นก็ยินดีกับพี่สาวเป็นอย่างมาก พี่สาวชอบใครตัวเองก็ชอบด้วยรักด้วยอะไรแบบนั้น มันก็เลยทำให้คุณป๋องนั้นรู้สึกสบายใจครับ ตัวเองไม่ต้องมาเหนื่อยทำนาให้พี่เขยทำแทนก็แล้วกัน ซึ่งพี่เขยคนนี้ชื่อพี่จอร์จ เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ มีปู่ย่าเป็นคนเขมร เอาง่ายๆว่าเป็นลูกเสี้ยวเขมรนั่นแหละครับ ซึ่งคุณปองได้บอกนะครับว่าพี่จอนั้นเป็นคนดี ขยันทำงานทำการเป็นอย่างมาก พ่อตาแม่ยายบอกอะไรก็ทำหมดไม่มีพูดบ่นเลยสักคำเดียว ก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองไป แล้วด้วยความที่พี่จอนั้นเป็นหลานคนเขมร ก็เลยได้มีวิชาพอตัว ซึ่งตอนแรกนั้นคุณป๋องก็ไม่ได้รู้หรอกนะครับว่าพี่เขยนั้นมีวิชาติดตัวมา เพียงแต่ว่าวันนั้นคุณป๋องได้กลับมาเยี่ยมบ้าน ก็เลยได้ชวนกับพี่เขยนั้นพากันไปตกปลาอยู่ที่หนองน้ำในหมู่บ้านนั่นเอง หาปลามาทำแกงส้มกินอะไรแบบนั้น ก็เลยได้พากันถือเบ็ดไปคนละคัน นั่งตกปลากันไปคุยกันไป คุณปองนั่งตกปลาอยู่เป็นชั่วโมงครับ แต่กลับตกไม่ได้เลยสักตัวเดียว แต่ของพี่จอร์จพี่เขยนั้น ตกปลาแป๊บเดียวได้ปลาแทบจะเต็มถังปลาเลยก็ว่าได้ปลดได้ปลดเอา มันก็เลยทำให้คุณปองได้คิดนะครับว่าแบบนี้มันก็หยามเจ้าถิ่นอย่างเขาเป็นอย่างมากเลย อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กจนโต ตกปลานั่งเป็นชั่วโมงครับยังไม่ได้สักตัว แต่พี่เขยเป็นคนต่างถิ่นกับตกได้ตกเอามันยังไงกันล่ะเนี่ย คุณป๋องก็เลยอดไม่ได้ที่จะเดินเข้าไปถามพี่เขยนะว่า พี่ครับผมถามจริงๆเถอะพี่มีเทคนิคอะไรถึงได้ตกปลาได้เยอะสักขนาดนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย พอเขาได้พูดทำออกไปแบบนั้นพี่เขยก็ยิ้มยิ้มออกมานะครับเพราะว่าเป็นคนตลกอยู่แล้ว ก่อนที่จะได้พูดออกมา ไอ้น้องชายพี่จะบอกเองให้พี่มีคาถาเรียกปลาเว้ย พอได้ยินแบบนั้นคุณป๋องก็ถึงกับยิ้มอยู่ในใจเลยล่ะครับ ก็เลยได้พูดถามพี่เขยออกไปว่าโม้หรือเปล่าพี่ คาถาเรียกปลามันมีจริงๆหรอ ผมนึกว่ามีแต่ในหนังในละครหรือว่าในนิยายอะไรแบบนั้น พอเขาได้พูดถามออกไป พี่เขยก็เลยได้พูดขึ้นมาอีกนะว่า แล้วเองว่าพี่โม้หรือเปล่าล่ะดูสิจะเต็มถังน้ำอยู่แล้วเนี่ย พอพี่เขยได้ยืนยันแบบนั้น มันก็ทำให้คุณป๋องนึงกาบตาโตเลยแหละครับ ก่อนที่จะได้พูดกับพี่เขยออกไปนะว่าคาถานี้มันมีจริงๆหรอครับ พี่เขยก็เลยบอกว่ามีจริงๆสิ เพียงแต่ว่าคาถานั้นมันมีไว้แค่ใช้ป้องกันตัว ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ปู่ของพี่ก็เลยสอนให้เอาไว้ใช้ในยามจำเป็น คุณป๋องก็เลยได้บอกพี่เขยนั้นช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมครับผมอยากจะเรียนคาถาเป็นอย่างมากเลย ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าไม่มีคนสอน พี่เขยก็เลยได้บอกนะว่า ไอ้สอนนะมันก็สอนได้อยู่หรอก เพียงแต่ว่าปองนั้นจะมีความพยายามแค่ไหนล่ะ แน่ใจนะว่าจะเรียนเดี๋ยวพี่จะสอนให้ คุณปองก็ได้แต่พยักหน้าครับ พี่เขยก็พูดขึ้นมาอีกนะว่า มันมีข้อห้ามด้วยนะถ้าเองทำได้ก็เรียนได้เลย ซึ่งเรียนวิชาพวกนี้แล้ว ห้ามไม่ผิดลูกผิดเมียใครเป็นอันขาดเข้าใจหรือเปล่า ถ้าทำข้อนี้ได้ก็เรียนคาถากับพี่ได้เลย คุณปองก็เลยบอกพี่เขยไปนะว่าสบายมากพี่ แค่นี้ผมทำได้สบายอยู่แล้ว พอตบปากรับคำกันเรียบร้อย พี่เขยก็ได้พูดขึ้นมาอีก ถ้าเองได้ผ่านบททดสอบก็สามารถเรียนคาถาได้เลย ค่ำคืนนี้เองต้องไปฝึกจิตที่ป่าช้าคนเดียว แต่ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพี่จะคอยอยู่ห่างๆ ถ้าฝึกจิตให้นิ่งได้ก็เรียนคาถาได้อย่างสบายเลยล่ะ พอพี่เขยได้พูดขึ้นมาแบบนี้มันก็ทำเอาคุณป๋องนั้นถึงกับหยุดคิดอยู่นานเลยล่ะครับ เพราะถ้าให้ฝึกจิตอยู่ที่บ้านก็คงจะไม่ได้อะไร แต่นี่พี่เขยบอกว่าให้ไปฝึกจิตอยู่ในป่าช้า มันก็เลยทำเอาเขาถึงกับลังเลสองจิตสองใจขึ้นมาในทันทีครับ ถ้าเป็นกลางวันมันก็ยังจะพอทนแต่นี่บอกว่าไปฝึกในเวลากลางคืน มันก็คงจะน่ากลัวไม่ใช่น้อย แต่ด้วยความที่อยากเรียนคาถามาก ก็เลยได้บอกพี่เขยไปนะว่าลองหน่อยก็คงจะไม่เสียหาย แต่ว่าพี่จะหลอกให้ผมอยู่คนเดียวในป่าช้าล่ะ พี่ต้องอยู่เป็นเพื่อนผมด้วยนะ พอคุณปองได้พูดออกไปแบบนั้นพี่เขยก็ได้แต่ยิ้มยิ้ม ไม่ได้พูดตอบอะไรกลับมา สักพักพวกเขาก็พากันกลับบ้านครับเพราะได้ปลาเกือบเต็มถังแล้วนั่นเอง เป็นฝีมือของพี่เขยทั้งนั้น ทีนี้หลังจากที่พากันกินอาหารเย็นกันเรียบร้อย พี่เขยของคุณปองก็เลยได้บอกพี่สาวของเขานะว่า จะพาน้องเขยอย่างคุณปองนั้นไปฝึกจิตที่ป่าช้า พี่สาวก็รีบพูดถามขึ้นมา มันจะไม่อันตรายหรอ ให้ไปฝึกจิตในป่าช้ามันจะ hardcore เกินไปหรือเปล่า พี่เขยก็เลยได้บอกพี่สาวของคุณปองไปนะว่าไม่เป็นอะไรหรอก ผมอยู่ด้วยทั้งคนและคุณอยากจะไปด้วยหรือเปล่าล่ะ พอได้ยินแบบนั้นพี่สาวของคุณปองก็รีบปฏิเสธในทันที เพราะว่าเธอนั้นเป็นคนที่กลัวผีเป็นอย่างมากนั่นเอง ซึ่งพี่จอที่เป็นพี่เขยนั้นก็รู้ดีก็เลยแหย่เมียของตัวเองเล่น ทีนี้หลังจากที่ทำอะไรกันเสร็จสรรพเรียบร้อยคุณปองกับพี่เขย ก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้านกันทันที ซึ่งไม่นานนักก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปถึงครับ บอกได้เลยว่าบรรยากาศในป่าช้าในเวลานี้ มันน่ากลัวไม่ใช่น้อย ป่าทั้งป่ามืดสนิทแทบจะไม่มีแสงไฟเลยสักดวงเดียว และป่าช้าในหมู่บ้านของคุณปองนั้นมันก็มีเรื่องเล่าผีดุต่างๆมากมายซะเหลือเกิน ที่เขาได้เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆครับ แต่ด้วยความที่อยากเรียนวิชาเรียนคาถา คุณปองก็เลยได้แต่ข่มความกลัวของตัวเองเอาไว้ พอจอดรถมอเตอร์ไซค์ที่หน้าป่าช้าได้เรียบร้อย ก็พากันเดินเข้าไปในป่าช้า พี่เคยได้พาคุณป๋องนั้นเดินไปที่กลางป่าช้าเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งก็เป็นลานเผาศพของชาวบ้านนั่นแหละครับ มันจะมีศาลาพักศพตั้งอยู่ แต่มันก็จะเป็นลานโล่งๆกว้างๆ ทีนี้พอหลังจากที่พากันเดินไปที่ลานเผาศพเรียบร้อย พี่เขยก็ได้พูดออกมานะว่า พี่ไปก่อนนะ จะนั่งรออยู่ห่างออกไป200 เมตร อย่าลืมที่บอกล่ะตั้งสติให้ดี มีสมาธิอย่าวอกแวกไปนานขาด ได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องไปสนใจ และก็อย่าลืมตาขึ้นมาเด็ดขาดเลย ถ้าไม่อยากสติแตก พี่เคยพูดเพียงเท่านั้นครับ ก่อนที่จะได้เดินออกจากป่าช้า ทิ้งให้คุณป๋องได้อยู่กลางป่าช้าคนเดียว คุณป๋องหันมองซ้ายมองขวา บอกได้เลยว่ามันน่ากลัวเป็นอย่างมาก รอบๆตัวมีแต่ต้นไม้ และก็ไม่ได้มีแสงไฟอะไร มันมืดเป็นอย่างมาก และก็ดูอึมครึมอย่างน่ากลัว แถมยังมีเสียงแมลงกลางคืนพากันส่งเสียงออกมา และก็ยังมีเสียงนกร้องอย่างน่ากลัวอีกต่างหาก มันยิ่งส่งเสริมบรรยากาศให้มันน่ากลัวเข้าไปใหญ่ คุณป๋องก็เลยแต่รีบนั่งสมาธิหลับตา ตามที่พี่เคยได้บอก นั่งหลับตาภาวนาพุทโธอยู่ในใจไป ซึ่งไม่นานนะครับบรรยากาศรอบตัวของคุณป๋อง ในตอนนั้นมันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไป จากที่ตอนแรกนั้น มันไม่ได้มีลมพัดแต่อย่างใด จู่ๆมันก็กลับกลายว่ามีสายลมพัดมาอื้ออึง เหมือนกับว่ากำลังจะมีพายุ มีเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบแปรปราบเป็นระยะระยะ มันก็ยิ่งทำคุณป๋องนั้นแทบจะสติแตกกระเจิง แต่ด้วยความที่ไม่ได้ลืมตาขึ้นมาดู ก็เลยพอที่จะข่มความกลัวของตัวเองเอาไว้ได้อยู่ ทีนี้พอนั่งไปได้สักพักครับ จู่ๆมันก็ได้มีเสียงเหมือนกับคนร้องคางฮือๆออกมาด้วยความเจ็บปวดทรมาน และมันก็มีเสียงคนร้องไห้เสกสะอื้นอันน่ากลัว แถมยังมีเสียงหมาเห่าหอนโหยหวนขึ้นมาอีกต่างหาก มันก็ทำเอาคุณป๋องนั้นแทบจะสติแตกเลยก็ว่าได้ครับ แต่ด้วยความที่อยากเรียนวิชา ก็เลยได้แต่ข่มความกลัวของตัวเองเอาไว้ ในใจก็ได้แต่คิดนะครับว่าโอย อะไรมันจะสามัคคีกันขนาดนั้นวันเนี้ย มึงไม่ต้องแท็กทีมมากันทั้งป่าช้าก็ได้ กูกลัวแล้ว คุณปองเริ่มเกิดความกลัวขึ้นมาในจิตใจเรื่อยๆจนแทบจะสติแตกในตอนนั้น แต่อยู่ดีๆกลับได้ยินเสียงพี่เขยได้พูดขึ้นมานะว่า รวบรวมสติ ตั้งสติเข้าไว้อย่าวอกแวก ไม่ต้องไปสนใจสิ่งรอบข้างใดๆมันก็เลยทำให้คุณปองนั้นต้องรวบรวมสติ เพื่อข่มความหวาดกลัวต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในจิตใจ ภาวนาพุทโธขึ้นมา ได้แต่บอกตัวเองนะว่าความกลัวในจิตใจนั้น มันสร้างจินตนาการขึ้นมาเองต่างหากไม่มีอะไรหรอก แค่เสียงนกร้องแค่เสียงแมลงกลางคืนก็เท่านั้นเอง แต่ถึงจะพูดปลอบใจตัวเองยังไงก็ตามเถอะครับ เสียงหมาเห่าหอนนั่น มันก็ยังคงพากันส่งเสียงเห่าหอนขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง จนทำให้จิตใจของคุณปองคิดไปนะว่า ให้ตายเสียโรบิน น่าจะจับพวกมันไปประกวดเดอะไวท์จริงๆ ทำไมถึงได้พากันส่งเสียงเห่าหอนเสียงดีสักขนาดนี้ก็ไม่รู้ ไม่ว่าจะเกิดความหวาดกลัวขึ้นมาในจิตใจแค่ไหนก็ตาม แต่คุณปองนั้นก็ไม่กล้าที่จะลืมตาขึ้นมาดู ได้แต่บอกตัวเองไม่มีอะไรหรอกอย่าสร้างจินตนาการความกลัวขึ้นมา จนกระทั่งสามารถที่จะข่มความกลัวของตัวเองเอาไว้ได้ แต่ทันใดนั้น มันกลับได้มีเสียงฝีเท้าคนเดินมารอบๆตัวของเขา มันไม่ใช่แค่เสียงฝีเท้าคนเดินคนเดียวครับ แต่มันเป็นเสียงฝีเท้าหลายฝีเท้ามากๆและก็ยังมีเสียงคนหัวเราะมีเสียงคนกรีดร้องขึ้นมา แถมยังมีคนเรียกชื่อคุณปองอีกต่างหาก มันก็ทำให้คุณปองนั้นแทบจะสติแตกกระเจิง จะทำยังไงดี ความกลัวในตอนนั้นมันกดดันซะเหลือเกิน จะลืมตาขึ้นมาดูก็ไม่กล้า ได้แต่ข่มจิตใจให้มันสงบลง ทั้งๆที่จิตใจในตอนนั้นมันก็สั่นๆรัวๆเต้นรัวๆอย่างกับกองเพนก็มีปานครับ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาทำอะไรแบบนี้ในป่าช้า แล้วทีนี้มันกลับได้มีเสียงคนพูดขึ้นมาอย่างน่ากลัว มึงเข้ามาทำไม ออกไป มันมีเสียงคนพูดเกลี้ยกล่อมขึ้นมาที่ข้างหูของคุณปอง ไล่ให้เขาออกไปจากป่าช้า แล้วพอเสียงนั้นพูดจบ มันกลับได้มีบางสิ่งบางอย่างตกลงมาใส่หน้าตักของคุณปอง ที่กำลังนั่งสมาธิอยู่นั่นเองครับ ไอ้เจ้าที่มาตกมาใส่หน้าตักของเขานั้นมันเย็นๆแปลกๆคุณปองเองก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันครับ จะว่าน้ำแข็งก็ไม่ใช่เพราะมันไม่ได้เปียกน้ำพอได้มีความรู้สึกแบบนั้นคุณปอง ก็ยิ่งแทบจะสติแตกกระเจิง แต่มันกลับได้มีเสียงของพี่เขยได้พูดเข้ามาในหูนะว่าตั้งสติให้ดีๆไม่ต้องไปสนใจ ตั้งจิตตั้งสมาธิต่อไป คุณปองก็เลยได้แต่นั่งอยู่แบบนั้นไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาแต่อย่างใด ยังคงฝืนตาหลับเอาไว้ แล้วทีนี้เจ้าที่อยู่บนตักของเขานั้น มันกลับขยับตัวขึ้นมา มีลมหายใจมากระทบที่ใบหน้าของคุณปอง ซึ่งคุณปองได้บอกกับผมนะครับว่าตอนนั้นเขาเหม็นมากๆเลยล่ะครับ แทบจะคุมสติตัวเองเอาไว้ไม่อยู่แล้วด้วยซ้ำ อะไรก็ไม่รู้ที่อยู่บนตักของตัวเอง แถมมันยังมีเสียงคนพูดที่ข้างหูอีกนะว่าออกไป ถ้ามึงไม่อยากตาย ออกไปจากป่าช้าแห่งนี้ มันก็ทำเอาเขานั้นถึงกับสั่นไปหมดทั้งตัว แทบจะทำอะไรไม่ถูกเลยก็ว่าได้ครับ ก่อนที่มันจะมีอะไรบางอย่างตกลงมาใส่หลังคาพักศพที่อยู่ใกล้ๆ พร้อมกับมีเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาอย่างดัง มันก็ทำให้คุณป๋องนั้นไม่อาจที่จะข่มความหวาดกลัวในจิตใจได้อีกต่อไปครับ ตัดสินใจที่จะลืมตาขึ้นมา แล้วพอคุณป๋องได้ลืมตาขึ้นมาเท่านั้นแหละครับ มันก็ทำให้เขานั้นถึงกับต้องตกใจสุดขีด เพราะเราได้เห็นใบหน้าที่น่ากลัวช้ำเลือดช้ำหนอง อยู่ตรงหน้าห่างกันไม่เกิน1 ฟุต แล้วไอ้ตัวของเจ้าของหัวนั่นมันกำลังมานั่งอยู่บนตักของเขาอีกต่างหาก พอได้เห็นแบบนั้นมันก็ทำให้คุณป๋องถึงกับรีบกระโจนลุกขึ้นมาในทันที รีบวิ่งแบบเผ่นป่าแนบอย่างคนเสียสติ จนกระทั่งพี่เขยนั้นได้รีบวิ่งเข้ามาจับตัวของเขาเอาไว้ พี่เขยได้พูดขึ้นมานะว่า หลับตาเร็วๆรวบรวมสติให้ดีตั้งสติสิ มันก็ทำให้คุณป๋องนั้นถึงกับต้องรีบหลับตาภาวนาพุทโธในใจครับ พร้อมกับหลับตาเอาไว้ไม่กล้าที่จะลืมตาดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้า จนกระทั่งเริ่มที่จะมีสมาธิจิตใจไม่วอกแวกแล้ว คุณปองบอกนะครับว่าตอนนั้นเขาได้ยินแต่เสียงของพี่เขยสวดมนต์พึมพำ ก่อนที่จะได้เป่าพรวดออกไป ทุกอย่างในตอนนั้นที่มีทั้งลมพัดที่มีทั้งเสียงหมาเห่าหอนที่มีทั้งเสียงแมลงกลางคืนก็ได้พากันเงียบสงบ ไม่มีเสียงอะไรทั้งสิ้น มันก็ทำให้คุณปองนั้นถึงกับแปลกใจเป็นอย่างมาก มันเกิดอะไรขึ้นกันวันเนี่ย หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้เผชิญมาเมื่อกี้นั้นมันเป็นอำนาจของผี พอพี่เขยได้เป่าคาถาพูดออกไป ผีทั้งป่าช้าก็เลยได้พากันสงบหรือเปล่าเนี่ย ผีทั้งป่าช้าก็เลยได้พากันสงบเงียบไม่มีอะไร คุณปองได้บอกนะครับว่าคืนนั้นเขาเกือบเอาตัวไม่รอด แต่พี่เขยก็มาแก้สถานการณ์ได้ทัน หลังจากที่ทุกอย่างสงบแล้วทั้งสองก็เลยได้พากันกลับบ้านครับ ซึ่งวันต่อมาพี่เขยก็ได้ถามคุณปองอีกนะว่าจะไปอีกหรือเปล่า คุณปองก็ได้แต่บอกไปนะครับว่าคงไม่มีอะไรน่ากลัวเหมือนอย่างเมื่อคืนแล้วล่ะมั้ง ซึ่งคืนต่อมานั้นคุณป๋องก็ยังได้ไปอีกครับ และเขาก็ได้เจอสถานการณ์ต่างๆเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าค่ำคืนต่อๆมานั้น เขาเริ่มที่จะมีประสบการณ์แล้ว ก็เลยสามารถที่จะทนทานได้ไว ไม่ได้สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบข้าง ได้แต่นั่งภาวนาตั้งสติของตัวเองไปก็เท่านั้น พี่เขยก็ได้แต่พาคุณป๋องไปฝึกสมาธิในป่าช้าอยู่แบบนั้นไปหลายคืนเลยล่ะครับ จนสุดท้ายคุณป๋องได้เข้าใจแล้วล่ะว่า คาถาต่างๆนั้น มันก็แค่คำพูดไว้รวมจิตใจของเรา ให้เป็นสมาธิก็เท่านั้นเอง ถ้าจิตของคนเราเป็นสมาธิ มันก็สั่งให้มันทำอะไรก็ได้ โดยที่ไม่ต้องมีคาถาอะไรทั้งสิ้น เหมือนกับพระอรหันต์ ที่จิตเข้าสู่โลกุตตระนั่นเองครับ สามารถที่จะสั่งอะไรก็ได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด